สวัสดีครับสำหรับใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะครับผมจะขออนุญาตแนะนำนะครับศาสตร์แห่งไพ่พรหมญาณพยากรณ์นะครับ พรหมญาณพยากรณ์เนี่ยจากสถาบันพรหมญาณนะครับเรียกว่าญาณอย่างรู้ของพระพรหมนะครับจะไม่มีการเข้าทรงองค์เจ้าเล่นเข้าเล่นของไม่มีนะครับจะเป็นการอัญเชิญบารมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มานี่คือใบครูบาอาจารย์นะครับ เป็น ไพ่ของ พระพระพุทธเจ้าโปรดปัญจวัคคีย์นี่เป็นใบสมเด็จเกี่ยวนะครับ เป็นคนที่เป็นเป็นเป็นพระที่ มอบชื่อ พรหมญาณ นะครับให้กับศาสตร์นี้นะครับให้กับอาจารย์พรหมญาณรัตนญาณพิโมกข์นะครับนะครับแล้วก็อีกไพ่ครูบาอาจารย์อีกใบหนึ่งก็คือหลวงพ่อพระราชพรหมญาณหรือว่าหลายหลายคนจะรู้จักในชื่อของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะฮะ แล้วก็นี่เป็นองค์ท้าวมหาพรหมนะครับพรหมญาณเนี่ยก็คือญาณอย่างรู้ของพระพรหม นะครับ นี่ก็เป็นไพ่ครูบาอาจารย์ส่วนการพยากรณ์เนี่ยก็นี่เลยนะครับ องค์พญาพิเภกที่เป็นครูบาอาจารย์อีกท่านหนึ่งนะครับ ตามในเรื่องของรามเกียรติ์เนี่ย พระรามจะไปรบศึกไหนก็ต้องถามองค์พญาพิเภกก่อนแล้วก็จะศึกแล้วก็จะก็จะรบไม่เคยแพ้เพราะว่าถูกการพยากรณ์ที่แม่นยำขององค์พญาพิเภกนะครับ เนี่ยครับก็เป็นไพ่ครูบาอาจารย์เนี่ยครูบาอาจารย์ ก็จะเป็นการอัญเชิญบารมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับองค์ท้าวมหาพรหมองค์พญาพิเภกมานะฮะแล้วก็มีไพ่พระพุทธเจ้าครับผมนี่คือไพ่ครูบาอาจารย์ นะครับ เดี๋ยวคราวหน้าเรามาดูกันนะครับว่า จะมีอะไรไพ่อยากจะบอกอะไรกับทุกๆคนนะครับ สวัสดีครับ